มาถึงผมก็หวดไปเลยหนึ่งไม้นะครับ แล้วก็เคาะเคาะเคาะให้มันเลื้อยไปเลื้อยมานะ จังหวะนี้มันกัดเลยนะครับ แล้วก็ผมส่งสายแล้วก็วัดนะครับ
ปลาอะไรวะ
ส่งสายทำไมนะครับ <laughs> มาตกกระสูบไม่ใช่ปลาช่อนนะลืมตัว กัดทีเดียวแล้วมันก็เงียบนานไปเลยนะ ผมก็เลยย้ายมาสะพานดีกว่า สะพานตรงนี้เนี่ยมันมีน้ำอ่อยๆอยู่ทางขวามือนะเห็นไหมครับ แล้วก็มันจะมีลูกปลาอยู่นะ ผมก็เลยตีเช็คริมตลิ่งแล้วลากผ่านแล้วมันกัดเลยนะครับโคตรแรงนะกัดโหดชิบหายนะ แต่ว่าไม่ติดนะครับตีไปประมาณ ยี่สิบ นาทีเงียบไปเลยนะก็เลยย้ายมาตรงนี้นะครับเหมือนเดิมครับตีไปแล้วก็เคาะเคาะเคาะให้มันเลื้อยซ้ายเลื้อยขวาเหมือนลูกปลาที่กำลังบาดเจ็บนะปลากระสูบมันเห็นแล้วเดี๋ยวมันก็โฉบเองนะครับแล้วจังหวะนี้คือผมแบบกำลังเคาะเพลินๆนะแล้วก็เหลียวไปมองสาวแค่แป๊บเดียวนะครับแล้วมันก็กัดเลยนะครับโอ้โหจะบ้าไปแล้วนะกัดทีเผลอนะครับยังไม่ทันได้เย่อได้เย่อะไรเลยนะและนี่คือตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับอย่าพยายามปลดปลาด้วยมือเปล่านะเนี่ยหวิดนิ้วผมไปนะผมก็เลยตัดสินใจกลับไปเอาครีมดีกว่านะครับแล้วก็ปลดนะนี่นะครับปลาช่อนเอ้ยปลาช่อนทุยปลากระสูบป๊อกนะครับสวยๆเลยนะเหมือนเดิมครับตัวเล็กเกินนะผมก็จะปล่อยเหมือนเช่นเคยนะครับ
โอ้โหเรียบร้อยครับ